สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Social TAM นะคะรสรินค่ะวันนี้โผล่หน้ามาให้เห็นกันนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆท่านนะคะช่วงนี้เนี่ยส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย ส่งข้อความ ไลน์ Facebook Instagram อะไรเงี้ย ก็เข้ามาถามว่าเอ้ยทำไมนางเปลี่ยนไปนะ เธอดูสวยขึ้น เธอดูผอมลง แล้วก็เธอสิวไม่มีแล้ว อืม อันนี้ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะคะ ที่มีคนเข้ามาถาม จริงๆแล้วรสรินนำเสนอไปอยู่นานแล้วนะ ที่ว่ารสรินเนี่ยกินอาหารเสริมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังเฉยๆ หรือก็มันจะมีบางคนที่แบบว่ากระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ อย่างคนที่เปลี่ยนแปลงพร้อมๆรสรินหรืออาจจะดูเปลี่ยนแปลงมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ อย่างดีเจมิงนะคะ แล้วก็มาเจนต้าซิก้อยนะ แล้วก็ยังมี คุณนพดลเพชรรัตน์นะคะ อันนี้ก็เป็นคนแนะนำให้รสรินลดน้ำหนักนั่นเอง <laughs> ก็ทำให้รสรินได้มารู้จักกับอาหารเสริมพวกนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณด้วย และตอนนี้นะคะก็เป็น ช่องทางหนึ่งที่ใครที่อยากจะ ลดน้ำหนัก ใครที่อยากจะสวย ใครที่อยากจะขาว ใครที่อยากจะสิวลดลงนะคะ อยากจะดูดีขึ้นแบบนี้ก็สามารถสั่งที่รสรินได้นะคะ ก็ลองดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าแบบไหนบ้างนะที่รสรินทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะคะ ก็ตัวแรกเลยนะคะรสรินทานเป็นคู่นะคะ กับ TAM Tone TAM Tone คู่นี้นะรสรินกินเพื่อที่จะกระชับสัดส่วนแล้วก็ burn ไขมันที่มันค้างค้าง คือค้างอยู่ในร่างกายมานานแล้วอ่ะ เออ ก็คือกินเป็นคู่นี้นั่นเองค่ะสำหรับคู่นี้ TAM Tone นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่กระปุกละ หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เออนะ ทั้งสองกระปุกเลย แต่ว่า จำนวนเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าเป็นตัว TAM มาค่ะ ตัวที่ burn นะคะ จะมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด แต่แนะนำให้กินนะ มื้อละสองเม็ดเนาะ ก็จะเห็นผลดี กินได้นะ มันเป็น food matrix กินได้ และสำหรับตัว TAM Tone ก็ตัวโทนต่อ ตัวโทนเนี่ยก็กิน สอง เม็ดก่อนนอนเนาะ สำหรับตัวโทนฉันก็ชอบนะ เพราะว่ามันมี growth hormone ด้วย growth hormone นี่ก็จะช่วยคืนความเป็นหนุ่มสาว ใครที่ไม่แข็งแล้ว หรือใครที่แบบว่า มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ growth hormone มีใส่เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะช่วยได้ด้วย และแถมยัง <laughs> ช่วย burn กระชับสัดส่วนให้ได้ พอดีของหมดนะ ก็จะลักษณะเม็ดจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเอาให้ดู อ่า เม็ดใหญ่หน่อยนะ แต่ว่าจริงๆเรากินง่าย อ่า ก็จะเป็นลักษณะตัวนี้ก็คือทุกตัวที่แนะนำไปเป็นของ
คู่นี้นะคะ
Aragon World ทั้งหมดเลย ซึ่ง Aragon World นะคะ ก็เป็นบริษัทที่มีการการันตีนะ ว่าสามารถที่จะดูดซึมนะคะ ดูจากกราฟตรงนี้ได้ โดยทั่วๆไปในท้องตลาดนะคะจะเป็นสารเชิงเดี่ยวมีแค่ตัวเดียว ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงงเปรียบเทียบดีกว่า เหมือนส้มอะค่ะ ส้มหนึ่งผลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิตามินซีใช่ไหมคะ มันมีทั้งซีวิตามินอีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาช่วยเรื่องผิวพรรณของเราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยสำหรับ Aragon ก็มีเหมือนกันเป็นตัววิตามินซีที่เป็น Food Matrix ซึ่ง Food Matrix เนี่ยก็จะรวมส้มหนึ่งผลมา ซึ่งหนึ่งเม็ดของวิตามินซี Aragon นะคะ เท่ากับส้มห้าสิบผลเลยทีเดียวเยอะมาก จะทำให้คุณขาวขึ้นใสขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องไปฉีดนะคะ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูดซึมได้จริงนำไปใช้ได้จริงนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเป็นสารเชิงเดี่ยวทั่วๆไป คือยี่ห้ออื่นอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่ค่ะ มันจะดูดซึมได้น้อยมากเพียง สองถึงสี่ ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ แล้วแถมกินได้แค่วันละเม็ดอีก แล้วที่เหลือมันไปไหนล่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Aragon นะคะ เป็นวิตามินซีของ Aragon หรือว่าเป็นอาหารเสริมทุกตัวของ Aragon ก็จะดูดซึมได้มากกว่า เยอะกว่ามากนะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนแบบนี้นั่นเองค่ะ ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะ กินอย่างเดียวเลย <laughs> ออกแนวเป็นคนชอบกิน ก็พวกนี้ค่ะก็จะมาช่วยดูแลคุณได้นะคะ ก็ ถ้าใครเห็นรสรินก่อนหน้านี้ก็คงจะรู้เนาะว่ากว่าจะ เปลี่ยนแปลงได้ก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือน สี่เดือนนะ ก็อดทนเหมือนกัน หลายๆคนก็คงจะอยากที่จะสวยอยากที่จะผอม ไม่อยากให้คิดว่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วฉันจะต้องสวยกับการกินอาหารเสริมแค่เม็ดเดียว อยากให้ใช้เวลากับมันหน่อย แล้วก็ดูแลตัวเองมากๆนะคะตอบช้าอย่างงอนนะ เพราะบางทีทำงานอยู่ แต่ก็สัญญาว่าจะตอบทุกๆคนเหมือนกัน เหมือนเมื่อวานไม่ว่างจะตอบน้องคนนึง ตอนนั้นจะออกไปข้างนอกจะไปธุระพอดีเลย น้องไลน์มาบอกว่าด่วนมากๆเลย คือแบบจะเอาแล้วอะไรแบบเนี้ย เออ เราก็แบบดีใจเพราะว่าเอออยากให้น้องเขาลดเหมือนเราอะไรเงี้ย เรา เราตอนนั้นเราก็แบบเป็น เอ็ม ซี ที่ บุบบับอะไรแบบเนี้ยนะ เออ ก็ตอนนี้ก็ลดลงมาได้ก็แบบน้องเขาเห็นเราตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ย ก็อยากให้น้องเขาแบบเฮ้ยลด พอน้องเขาแชทมาปุ๊บแบบเฮ้ยทำไงดีฉันไม่ว่างจะคุยฉันเดินพิมพ์ไปคุยไปไม่ได้อะก็เลยแบบเอ้ยน้องเอาเบอร์มาโทรเลย โทรกลับไปบอกเลยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รับสะดวกรับของที่ไหนจะจ่ายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีรสรินไม่ได้เป็นคนรับโอนเองด้วยซ้ำ คือถ้าเกิดมีความเชื่อใจเรา ไม่ซีอยู่แล้ว เราโอเคอะไรก็ได้ เราแค่อยากให้คุณ ใจกับเรา เราก็ใจกับคุณ โอเคเปล่า โอเคค่ะ สอบถามหลังไมค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ